สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ครับคอฟุตบอลของเดอะนัทเทพบอลครับประจำหน้าคลิปใน YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราจะเจอกันครับกับโปรแกรมฟุตบอลนะครับในค่ำคืนวันที่ 21 นะครับพฤศจิกายน 2568 ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลที่เข้มข้นเช่นเดิมนะครับเมื่อวานนี้ห่างหายหน้าคลิป YouTube ไป 1 วันนะครับแต่ในชมรมยังจัดวางแนวทางไว้เหมือนเดิมครับและเมื่อวานนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับซุปเปอร์ VIP นะครับ VIP อีก 3 ตัวบวกชุดอัลบั้ม 3 อีก 1 ชุด กินกันแบบเต็มๆเลยก็ยินดีกับพี่ๆในชมรมเทพบอลของนัททุกคนทุกท่านเลยครับใครอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้นะครับตามมาเจอกับนัทในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมทิ้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาโอเคครับวันนี้นะครับถือว่าลีกใหญ่ๆกลับมาประจำการเหมือนเดิมนะครับโดยเกมคู่แรกนะครับเราจะลุยกันที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นนะครับอย่างโบคุมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไดนาโมเดนเดสในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนี2นะครับผลงานโดยรวมเนี่ยผมมองว่าโบคุมดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้ยังได้เปรียบเทียบในบ้านของตัวเองด้วยซึ่งไดนาโมเดนเดสเองเนี่ยนะครับแม้เกมล่าสุดนะครับจะปลดล็อกเก็บชัยชนะได้แต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้รวดมาถึง3เกมติดและเกมวันนี้พวกเขาก็ยังต้องรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยซึ่งมาตรฐานณตอนนี้นะครับความสม่ำเสมอ ในเรื่องของผลงานเนี่ยผมว่าโบคุมดีกว่ารวมไปถึงระบบและตัวผู้เล่นของโบคุมก็ดีกว่าแล้ววันนี้อย่างที่บอกครับได้เล่นในบ้านผมมองว่าแนวต้านประมาณนี้เงื่อนไขประมาณนี้ไม่ยากจนเกินไปสำหรับโบคุมครับวันนี้จะเปิดบ้านและเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยครับมองเจ้าถิ่นอย่างโบคุมได้เลยครับ คู่ที่2ครับวันนี้เราลุยกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างนีสครับเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์สำหรับคู่นี้เนี่ยก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเป็นผู้มาเยือนครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ถูกมองว่าเหนือกว่าในค่ำคืนวันนี้กับเงื่อนไขนะครับบุกมาวันนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นถึงจะแน่สำหรับคู่นี้ครับเจาะลึกไปดูภาพรวมนะครับของทั้ง2ทีมมาเรียบร้อยวันนี้แหมอยากวัดใจเกมในบ้านของนีสมากกว่านะครับแม้ผลงานโดยรวมของนีสเองนะครับจากช่วงหลังเนี่ยจะ drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามักเซเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับสังเกตดูได้เลยครับช่วงหลังพวกเขาก็จะมีสะดุดมีแผ่วไปเยอะเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมว่า วันนี้เป็นเกมที่นีสเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาน่าจะเอาตัวรอดอย่างน้อยที่สุด เก็บ1แต้มได้นะครับเพราะว่ามักเซเองอย่าลืมครับวันนี้พวกเขารับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและ2ทีมนี้มาตรฐานของตัวนักเตะเอาจริงๆไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับแม้ผลงานของนีสนะครับจะ drop ไปแต่ว่า ลึกๆเนี่ยจาก head to head จากประสบการณ์และแนวต้านที่เปิดมาเนี่ยทางมักเซเองก็ไม่ได้เป็นอกเป็นใจขนาดนั้นนะครับเอาง่ายภาษาฟุตบอลคือแนวต้านของมักเซไม่ได้สวยขนาดนั้นผมเลยมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันจึงเป็นไปได้มากที่สุดครับวันนี้วัดใจเกมในบ้านของนีสครับเชื่อว่าจะมี1แต้มนะครับไม่แพ้อย่างแน่นอนครับมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างนีสได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับ ประจำหน้าคลิป YouTube ค่ำคืนวันนี้ครับ เราลุยกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เป็นเจ้าถิ่นครับอย่างไมนซ์ 05 วันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นครับอย่างไมนซ์ 05 ดูดีกว่าเล็กน้อยครับจบเสมอตัวชาไปข้างนี้จากพวกเขาเอาชนะได้ ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับเจาะลึกไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมไม่เรียบร้อย วันนี้ครับถามนัดนะชอบทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์มากกว่ามองว่าอย่างน้อย จะมี1แต้มกลับออกไปนะครับมาเองอาจจะได้เปรียบครับเล็กน้อยด้วยการเล่นบ้านของตัวเอง แต่ว่าเมื่อเอาผลงานของทั้งสองทีมครับมาเปรียบเทียบกันเนี่ยแหมเป็นฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่าชัดเจนมาชนะ 1 เสมอ 1 และหลุดแพ้ไปถึง 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุด ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ ไม่แพ้เลยนะครับเสมอ 1 และก็ชนะไปถึง 4 เกมวันนี้ แม้อาจจะรับบทออกเล่นเป็นเกมเยือน แต่มาตรฐานคงเส้นคงวากว่าเยอะครับ เพราะฉะนั้นฮอฟเฟนไฮม์ครับจะไม่แพ้ไปอย่างน้อย และเผลอๆอาจจะบุกมาเก็บ 3 แต้ม ในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นได้นะครับมองไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ได้เลยนะครับ3ทีมประจำหน้าคลิป YouTube ครับกับเดอะนัทค่ำคืนวันนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลย แต่นี่แค่ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นครับตัวที่มั่นใจมากที่สุดซูเปอร์ VIP VIP ชุดอัลบั้ม 3 ตามมาเจอกับนัทในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุข ขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ